ผ้าที่ห่อหุ้มของหอม ย่อมพลอยหอมตลบอบอวลตามไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบบัณฑิต ก็ย่อมพลอยได้รับความรู้ความสามารถ และความดีตามบัณฑิตไปด้วยฉันนั้น ธรรมะสวัสดีครับ ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพรานามัยแข็งแรงตลอดไปนะครับ สำหรับวันนี้เราจะนำเสนอธรรมะในหัวข้อ คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล บัณฑิตคือใคร บัณฑิตก็คือ คนที่มีจิตใจผ่องใสอยู่เป็นปกติ ทำให้มีความเห็นถูก ยึดถือค่านิยมที่ถูกต้อง สามารถดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา เป็นผู้รู้ดี คือ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เป็นผู้รู้ถูก คือ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด เป็นผู้รู้ชอบ คือ รู้ว่าอะไรบุญอะไรบาป บัณฑิตอาจเป็นใครก็ได้ เช่น อาจเป็นผู้อ่านหนังสือไม่ออก อาจเป็นชาวไร่ชาวนา อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูงๆ อาจเป็นญาติของเรา แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม จะต้องเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา คือเป็นคนดีนั่นเอง คนทั่วไปมักเข้าใจว่าผู้ที่เรียนหนังสือจนได้รับปริญญานั้น คือบัณฑิต ความจริงแล้ว เป็นเพียงบัณฑิตทางโลกเท่านั้น ยังไม่ใช่บัณฑิตที่แท้จริง เพราะผู้ที่ได้รับปริญญาแล้ว ถ้าความประพฤติไม่ดี อาจไปทำผิด ติดคุกติดตารางได้ แต่บัณฑิตที่แท้จริงย่อมเป็นผู้ตั้งใจละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบแต่ความดี ความถูกต้องความสุจริต สามารถป้องกันตนให้พ้นจากคุกตารางได้ แม้กระทั่งจากนรกก็ยังได้เลยนะครับ บัณฑิตมิใช่ผู้มีเพียงปริญญา แต่คือผู้อุดมด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ลักษณะของบัณฑิตนั้น เนื่องจากบัณฑิตเป็นผู้มีจิตใจผ่องใส มีความเห็นถูก ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ฉลาดในการสอดส่องหาเหตุผล จึงมีลักษณะพิเศษสูงกว่าคนทั้งหลาย3ประการคือ 1. ชอบคิดดีเป็นปกติ ได้แก่ คิดให้ทาน คิดให้อภัยอยู่เสมอ ไม่ผูกพยาบาท คิดเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง เช่น เห็นว่าบุญบาปมีจริง พ่อแม่มีพระคุณต่อเราจริง 2. ชอบพูดดีเป็นปกติ ได้แก่ พูดคำจริง พูดคำสมานไมตรี พูดคำมีประโยชน์ พูดด้วยจิตที่ประกอบด้วยเมตตา และพูดถูกต้องตามกาลเทศะ 3. ชอบทำดีเป็นปกติ ได้แก่ มีเมตตากรุณา ประกอบสัมมาอาชีวะ ทำบุญให้ทานเป็นปกติ รักษาศีล ทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอครับ คุณสมบัติของบัณฑิต 1. กตัญญู รู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้วแก่ตนเอง 2. อัตตสุทธิ ทำตนให้บริสุทธิ์จากบาป 3. ปริสุทธิ ทำผู้อื่นให้บริสุทธิ์จากบาป 4. สังคหะ สงเคราะห์แก่ชุมชนทั้งหลาย วิธีสังเกตบัณฑิต บัณฑิตมักกระทำในสิ่งต่อไปนี้ บัณฑิตชอบชักนำในทางที่ถูก เช่น ชักนำให้เลิกสูบบุหรี่ เลิกดื่มสุรา เลิกเล่นการพนัน เลิกเสพยาเสพติด ชักนำให้สวดมนต์ก่อนนอน ให้รักษาศีล ให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้ทำมาหากินในทางสุจริต บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่เป็นธุระ ไม่เกะกะเกเรใครๆ เร่งรีบทำการงานในหน้าที่ที่ตนเองได้รับผิดชอบให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ปล่อยงานให้คั่งค้าง และไม่ก้าวก่ายงานในหน้าที่ของคนอื่นที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเอง เว้นแต่เมื่อได้รับการร้องขอหรือเพื่ออนุเคราะห์ บัณฑิตชอบทำแต่สิ่งที่ถูกที่ควร เช่น ชอบพูดและทำตรงไปตรงมา ชอบสนทนาธรรม รังเกียจการนินทาว่าร้าย ชอบบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น บัณฑิตเมื่อถูกกล่าวว่าตักเตือนโดยดีย่อมไม่โกรธ มีนิสัยถือเอาความถูกความดี และความมีประโยชน์ทั้งที่ ถูกต้อง ไม่ถือตัวอวดดีดื้อรั้น แต่เห็นว่า ผู้ที่ตักเตือนตนคือผู้ที่ชี้ขุมทรัพย์ให้ดี แล้วพยายามแก้ไขปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้น ตามคำแนะนำนั้น โดยไม่นึกรังเกียจว่าผู้ที่ตักเตือนจะมีอายุ ยศศักดิ์ ฐานะสูงส่งเพียงใด และหากมีผู้เข้าใจผิด พูดก้าวร้าวไม่สมควร ก็อดทนไว้ไม่โกรธตอบ แล้วพยายามหาโอกาสชี้แจงให้เข้าใจภายหลัง จึงทำความอบอุ่น เย็นใจให้แก่ทุกคน บัณฑิต ย่อมรับรู้ระเบียบวินัย รักที่จะปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของหมู่คณะอย่างเคร่งครัด เพราะตระหนักดีว่าวินัยเป็นเครื่องยกหมู่คณะให้เจริญรุ่งเรือง ทำให้หมู่คณะสงบเรียบร้อยไม่วุ่นวาย ทำให้เกิดความผาสุก บัณฑิตจึงรังเกียจความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ความไม่สะอาด หรือรกรุงรัง อานิสงส์จากการคบบัณฑิต ทำให้มีจิตใจผ่องใส สามารถทำความดีตามไปด้วย ทำให้ได้ปัญญาเพิ่มขึ้น เป็นคนหนักแน่น มีเหตุผล ทำให้มีความเห็นถูก เป็นสัมมาทิฏฐิ ทำให้ไม่ต้องเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะคำผิด ทำให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไป ทำให้มีความสุข ปลอดภัยจากอุปสรรคภัยพานต่างๆ ทำให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็ว ทำให้แม้ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ไปสู่สุคติสวรรคโลก ทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพรานามัยแข็งแรงตลอดไปนะครับ